เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Option ครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off นะผมสำหรับแฟนๆ เลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องของของอ่าเกี่ยวกับดีไซน์หุ่นยนต์ของซีรีส์เลโก้กันนะครับว่าเราแบบว่านะคือแบบผมเป็นคนที่ชอบหุ่นยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีดีไซน์ตัวไหนที่แบบว่าติดใจแล้วก็ชอบนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยก็คือโคตรชอบแล้วก็ชอบมากแล้วก็เฉยๆแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็อะไรเนี่ย คือผมต้องบอกเลยนะครับว่าตอนที่พี่ดูเนี่ยคือบางอันเนี่ยคือแบบว่าก็เขาเรียงมาตามตามที่กำหนดเลยนะ ก็คือเรียงตามที่แบบว่าเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรวะเรียงตามซีรีส์เลยจากซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ จนห้าจนภาคหก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็จนไปถึงภาคล่าสุดมังกรพังงาดแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะมีของเล่นใหม่มาเพิ่มเข้ามาอีกเยอะๆนะ เพราะว่าซึ่งเดี๋ยวพี่ก็ต้องบอกว่ารีบมาทำนะครับ เพราะว่า ก็ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะแบบว่ามีเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบว่านะ ถ้าผมไม่ได้เลือกตัวไหนไปก็ขอไปนะครับ เพราะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก่อนนะครับผมโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยผมว่ามีตัวอะไรที่แบบว่าเรามาน่าจัดกันเลยนะ อันแรกนะจะเป็นส่วนของ Samurai X นะครับเป็นเซตของเอ่อหุ่นยนต์ของนิยานะครับ ซึ่งเซตนี้อ่าเป็นจากซีซั่นหนึ่งนะ ผมให้ไว้ที่ชอบมากแล้วกันนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าดีไซน์ออกมานี่คือเท่เลยนะครับ เพราะว่าพอพอมันเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกเลยนะ เพราะว่าซึ่งซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันไม่มีหุ่นนะ แต่มันเป็น เอ้ยซีซั่นสองไม่มีแต่มันจะเป็นแบบอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นซีซั่น เอ่อศูนย์ศูนย์มันจะเป็นมังกรส่วนภาคหนึ่งเนี่ยจะมีหุ่นยนต์มาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่านะเซตนี้เนี่ยมันค่อนข้างตำนานแล้วก็หาซื้อยากเลยนะ เพราะว่าซึ่งแบบดีไซน์ออกมาเนี่ยคือเท่เลยนะ ก็ตอนที่พี่เห็นเนี่ย ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของเจ้า เอ็ม ดี พี หนึ่ง หรือเจ้าอ่าตัวของหุ่นยนต์ของเซอร์เปนทีนนะครับ อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าปรากฏตอนไหน เพราะว่าเนื่องจากพี่ยัง spoil ไม่จบนะ เพราะว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้เนี่ยผมให้ไว้ที่เฉยๆครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้อินกับตัวร้ายแต่ว่าหุ่นมันแบบเท่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันช่วงแรกมันจะไม่ค่อยมีเลยนะผม อันต่อไปจะเป็นอ่าหุ่นยนต์ไคนะครับผมเป็นหุ่นยนต์ไคแบบธาตุไฟนะครับผมก็ หุ่นยนต์ไคแบบธาตุไฟเหรอผมว่านะ <laughs> ผมขอจัดอีกอันนึงแล้วกันนะครับผมก็คือแบบอ่า นะครับผม ขอจัดไปที่ชอบแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากว่าดีไซน์มันค่อนข้างตัวเล็กด้วย แล้วก็มันไม่ได้ใหญ่เหมือนกันเลยนะ เพราะว่าซึ่งถ้าเทียบกับขนาดแล้วเนี่ยก็มันจะเทียบกับขนาดไปเลยเนี่ย ต่อไปจะเป็นเซตของอ่าเจ้า Golden Mat Golden Mat นี่เป็นหุ่นยนต์ที่บอกเลยว่าเอาหุ่นทองที่แบบอ่าเอาทองมาแต่ก็คล้ายคลึงกับซามูไรนะ แต่ก็ผมให้ที่ชอบแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากไม่ค่อยได้ถูกใจเท่าไหร่นะ อันต่อไปจะเป็นโคโคแมทเป็นโคของไอ้รถรถเจอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะมันอยู่ในภาคสามอ่ะอยู่ในซีซั่นสามเนี่ยแต่หุ่นอันนี้เนี่ยมันก็ ไม่ได้มีความสามารถอะไรหรอกก็แค่ว่าเป็นหุ่นยืนเฉยว่าเฉยๆแบบอะไรก็ตามเนี่ยผมให้ที่เฉยๆครับเพราะว่าไม่มีอะไรมากเลยนะเนี่ยอันต่อไปจะเป็นหุ่นของอ่าหุ่นของเจนะจะเป็นหุ่นที่เป็นปรากฏตัวในภาคสี่ภาค Element Power นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็โผล่มานิดนึงนะแล้วก็ดีไซน์ออกมาแบบผมว่าก็ไม่ชอบนะ <laughs> ไม่ชอบมันเลยอะส่วนตัวนะไม่ค่อยชอบเลยอะคุณแบบนี้นะต่อไปจะเป็นเซตอะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะคือแบบ เอามาทำไมเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อของเล่นไอของที่แบบว่าเป็นพวก Figuarts ที่แบบว่าหายากเลยนะให้ที่แบบว่าอะไรอะคือแบบ โผล่มาแบบอะไรเนี่ย อันต่อไปนะจะเป็นหุ่นยนต์อีกอันนึงเป็นของซามูไร ซามูไร X เอ๊ะเป็นซามูไรซามูไรธรรมดาแต่ว่าเนื่องจากอ่าถูกไอตัวหุ่นของนิย่าเนี่ยอ่าไอพวก ไอพวกผีวิญญาณเนี่ยไอภาคห้าเนี่ยมันมันชิงแบบว่านะคือแบบว่าถ้าจำไม่ผิดก็คือเจ้าเจ้าผีตัวหนึ่งเนี่ยมันได้ทำการไปยึดยึดเจ้าตัวหุ่นยนต์แต่กลายว่ามันกลายเป็นสี่แขนน่ะคือพี่แบบว่าชอบอะไรที่แบบว่าเป็นแบบเอ่อดูเป็นวิญญาณเลยนะโคตรชอบเลยนะเพราะว่าคือแบบเท่ไปเลยนะเนี่ยอันต่อไปจะเป็น ตัวเซนแมทนะ เซนแมทนี่ผมว่าเอ่อทำมาดีมากแล้วก็พี่อ่ะได้เก็บเหมือนกันแล้วก็ดีไซน์เท่มากแล้วมันจะมีลูกตาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะมันมีลูกตาแล้วก็มี การยิงอะไรเสริมมาด้วยนะก็ให้ที่โคตรชอบแล้วกันเพราะว่าคือแบบติดใจเลยนะเนี่ย ติดใจมากเลยอ่ะ อันต่อไปหุ่นยนต์ของโรนินอันนี้ถูกปรากฏตัวในภาคภาควันแห่งการแยกจากเป็นภาคที่ผมมาน้อยมากแล้วก็สิ่งที่ชอบเนี่ยก็คือหุ่นอ่ะมีดีไซน์ออกมาดีเลยนะแล้วก็มีตะตะข่ายออกมาด้วยนะคือแบบมีพลังที่ดีเลยเนี่ยเอาไว้ที่ชอบมากแล้วกันนะอันต่อไปจะเป็นเจ้าตัว skeleton ของพวกซามูไรอันนี้เนี่ยผมคิดว่าโผล่มาแบบว่าแป๊บเดียวนะก็แบบว่าเออแบบอะไรเนี่ยโผล่มานิดเดียวแต่ก็ดีไซน์มาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอันต่อไปเป็นหุ่นของงูงูแดงอ่ะแต่ภาคเจ็ดภาคเจ็ดผมผมไม่ไม่รู้นะแต่ว่าดูน้อยอยู่นะเพราะว่าผมดูแค่แป๊บเดียวนะผมให้ที่ไม่ชอบแล้วกันนะเพราะว่าดีไซน์มาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะอันต่อไปจะเป็นหุ่นของกาลเวลาภาคเจ็ด Class Acronic อ่าอันนี้เนี่ยผมว่านะคือแบบว่าดีไซน์ออกไปนางทางแนวของหุ่นยนต์งูมั้งเออถ้าให้ผิดถ้าจะไม่ผิดเป็นงูมันมีกาลเวลาอยู่สี่ชิ้นนะแล้วก็มีหางด้วยนะแล้วก็มีอาวุธด้วยคือแบบตอนเห็นน่ะคือเท่มากเลยอ่ะแล้วก็ หลังๆในตอนจบเนี่ยก็ได้เห็นฉากจบด้วยนะ มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็อย่าลืมไปดูนะครับ ผมให้ที่โคตรชอบแล้วกัน เพราะว่าคือแบบว่ามันมันเทียบกับเจ้าตัวนี้เลยนะเนี่ย อันต่อไป Fire Mat ของใครจาก Lego Ninjago Movie อันนี้เนี่ยผมว่านะดีไซน์ออกมาเท่มากเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นรถดับเพลิง รถดับเพลิงผสมอะไรก็ตามเนี่ย อันนี้เนี่ยพี่เก็บไว้อยู่นะ เพราะว่าเนื่องจากอันนี้เนี่ยมันแบบเอ่อเป็นของเล่นที่แบบว่าได้เก็บมาเลยนะ เพราะว่าได้ทำ movie ด้วย แล้วก็ผมให้ที่ชอบมากแล้วกัน อันต่อไปจะเป็นโคแมทของไอเซต ไอเซตของไอ้นี่อ่ะไอเซตของ movie แล้วก็มีพลังความสามารถค่อนข้างดีด้วย แล้วก็อะไรก็ตามเนี่ย ก็ผมให้ที่โคตรชอบแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากว่ามันแบบมันดีอ่ะเออ มันดีมากแหละไอตัวของโคเทียบกับไอตัวนี้เนี่ย เทียบกับไอตัวนี้เลยนะ อันต่อไปจะเป็นของกามาดอน ก็เป็นหุ่นยนต์ของกามาดอน อันนี้เนี่ยผมให้ที่ชอบแล้วกันนะ เออได้นี่ถึงกับชอบมากแล้วกันนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าออกแนวไปทางตัวร้ายเลยอะแต่ก็ให้เทียบกับไอเทียบไม่ติดกับไอตัวหุ่นของกาลเวลาของ Crust Acronic เลยนะ อันต่อไปจะเป็น Samurai X นะครับ Samurai X เป็นหุ่นยนต์ที่ ตัวนิยาเนี่ยไม่ได้ใช้แล้ว แต่ก็ส่งสารต่อให้กับ Samurai X นะ ก็ตัวนี้ก็เคยโผล่มาแล้วซีซั่นเจ็ดแต่ไม่แต่ยังไม่เคยมีของเล่นมาก่อน แต่ก็ปรากฏตัวอันนี้ของภาคภาคแปดภาคแปดอันนี้เนี่ยผมให้ที่ก็ ชอบแล้วกันนะ เพราะว่าอ่ามันแบบว่ามันเล็กเกินไปอ่ะ คือแบบมันมันเล็กเกินไปอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่เลยนะเนี่ยอันต่อไปจะเป็นยักษ์หิน ยักษ์หินนี่ผมว่านะ คือเป็นยักษ์หินที่แบบว่าดีไซน์ออกมาแบบว่ามันแบบไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับตอนที่ได้เห็นในในรูปอ่ะ แต่ในของเล่นน่ะคือแบบว่านะแค่นิดเดียวเอง แต่ก็คือพอมาในซีรีส์เนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบว่าตัวใหญ่แล้วก็มีหลายอย่างเลยนะ ผมให้ที่เฉยๆแล้วกัน เพราะว่าดูไปก็เหมือน Lego Power Mind อ่ะคล้ายๆคลึงกันเลยอันต่อไปจะเป็นของซามูไรของภาค Legacy นะ อันเนี้ยของภาคหนึ่งแต่ว่าพอมาในภาคนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมยิ่งแบบว่าไม่ชอบ ไม่ชอบอ่ะ เอาจริงนะผมไม่ชอบที่แบบว่าพอมันพอมันเป็น Legacy พีไลแบบว่านะ มันจะไม่สวยอ่ะ เพราะว่ามีบางอันแบบสวยกับไม่สวยเลยอ่ะ อันต่อไปจะเป็นของรอยแมทนะครับ ของรอยแมทนี่คือแบบโอ้ตอนเห็นนะ ในของภาค สิบเอ็ด เนี่ย อันนี้ของภาค สิบเอ็ด เนี่ย ก็ตอนเห็นเนี่ยก็คือความสามารถในการปล่อยอะไรวะปล่อยยานพาหนะได้ แต่มันก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้นะในซีรีส์แต่แต่เราเห็นได้แค่ในในของเล่นนะรวมไปถึงอาวุธเนี่ยมันก็โผล่มาในช่วงตอนตอน chapter ไฟกับ chapter น้ำแข็งด้วยนะ แต่ผมให้ที่แบบว่าชอบมากแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ถึงกับชอบเลยนะ อันต่อไปจะเป็นของอ่าเจ้าโค ที่มันอยู่กับ Thunder Raider ของเจ้า J เนี่ย แต่เซตนี้เป็นเซตของ Legacy ทำออกมาได้แบบคือแบบสวยอ่ะ คือชอบเลยนะ คือชอบกว่าไอเซตนี้เพราะว่ามันเล็กเกินไปอ่ะ พอมีตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะต่อไปเป็นของหุ่นยนต์ไคนะครับ จาก เลโก้นินจาโกภาคจักรวรรดิพราม อันนี้เป็นในซีซั่น สิบสอง คือแบบมันดีนะ แล้วมันเปลี่ยนร่างได้ ก็ให้ที่ชอบมากแล้วกัน เพราะว่าเออแบบมันมันมีเออถ้าเกิดใครอยากว่าอยากซื้อสองเซตก็คือว่าเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์เปลี่ยนเป็นเครื่องบินได้เนี่ย ก็อารมณ์นึกถึงกันดั้มอ่ะเออผมนึกถึงเจ้าตัวเจ้าเซเวียของกันดั้มแล้วก็มีกันดั้มล่าสุดอย่างซีฟรีดอมเนี่ยอันต่อไปจะเป็นเซตของ อ่าคล้ายๆกับนึกถึง Lego Hero Factory อ่ะผมจำชื่อเซตไม่ได้แต่ว่าเป็นหุ่นของโคนะครับ ซึ่งแต่ว่ามันมีสองลายคือทั้งไฟแล้วก็ดินหินน่ะโอไคเนี่ยไม่ได้ใช้อ่ะแต่ว่าเนื่องจากผมว่าให้ที่ชอบแล้วกันนะ เพราะว่าคือมันชอบตรงที่แบบมันมีไอ้สองลายที่แบบว่าอ่าคล้ายๆแบบว่าแยกแยกกันนะแยกแยกกันเลยอันต่อไปจะเป็นส่วนของเซต Golden Match แต่เป็น Golden Match ที่มีอ่ากลางปีกออกมาเนี่ยผมให้แบบว่าที่ เอ่อชอบแล้วกัน เพราะว่ามันก็อยู่กันมันก็อยู่กันเหมือนเดิม แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยแบบว่าสวยๆอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับไอตัว ไออะไรวะไอตัวเนี้ยตัวโคเนี่ยอันก็จะสวยเลยนะ อันต่อไปเซตต่อไปจะเป็นเซตของเซนนะเซนเนี่ยอันจริงๆนะเซตของเซนเนี่ยค่อนข้างสวยเลยอ่ะเออคือแบบว่าพอมันปรับมันมีไอตัวใบ ตัวใบเลื่อยออกมาเนี่ยคือแบบว่าเท่เลยนะ ผมให้ที่โคตรชอบเลยนะ เพราะว่าพอมันติดใบเลื่อยนะมันก็เท่เลยนะ เท่กว่าตัวนี้เลยนะอันต่อไปจะเป็นเซต Legacy เหมือนกัน อันนี้เป็นของเจนะ แต่บอกว่าอะไรเนี่ย เอามาทำไมเนี่ย คือแบบ คือเอาจริงนะยิ่งไม่ชอบกว่าไอเซตนี้เลยนะ ของเจเลยเนี่ย อันต่อไปจะเป็นเซตของรอยแมทจากในภาค สิบห้า ซีบาว สิบห้า ซีบาวนี่บอกเลยว่าทำออกมาว่าผมยิ่งเฉยๆเลยนะ เซตนี้เนี่ยไม่ค่อยแบบเอ่อลูกเล่นมันก็น้อยอยู่นั้น แล้วก็อะไรก็ตามที่เราเห็นเนี่ยเซตต่อไปจะเป็นเซตของเอ่อตัวของเซนนะ อันนี้เป็นภาคเอ่อคุณธรรมสปีจิสึนะครับ ก็ภาคนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าทำออกมาก็นิดนึงนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ผมให้ที่ไม่ชอบแล้วกัน เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ค่อยเหมือนกับไอตัวของเซนเลยอะต่อไปอันต่อไปจะเป็นส่วนของอันนี้เป็นสองตัวรวมกันนะ อันนี้เป็นหุ่นของใคร อันนี้เป็นหุ่นเซนไตอะคือแบบผมต้องเข้าเล่าความเลยนะ ตอนเห็นน่ะคือแบบว่าโคตรแบบว่ากลายเป็นซูเปอร์เซนไตอ่ะ แต่ไอเนี้ยเคยถูก อันเนี้ยจะถูกนำมาใช้ในซีซั่นสิบห้าเอภาคสิบหกภาคคริสตัลไลน์อ่ะ และอันเนี้ยผมให้ที่โคตรชอบเลยนะสองตัวเนี้ยเอาไว้เอาไว้แบบว่าแบบนี้เลยอ่ะ เพราะว่าตอนเห็นน่ะคือแบบว่ามารวมร่างกันเป็นเหมือนเป็นซูเปอร์เซนไตอ่ะ คือแบบลองนึกเลยนะว่าเราอ่ะอยากเก็บสะสมเซนไตเลยเนี่ย แต่ผมอ่ะได้เห็นความสามารถเยอะเลยนะ อันต่อไปจะเป็นเซตของอ่าคุณฮามสปีที่เสริมเหมือนกัน ก็เซตนี้ก็ยิ่งไม่ค่อยไม่ชอบครับ ก็เป็นหุ่นของใครจากในเนี้ยภาคนี้ไม่ค่อยชอบเลยนี่หุ่นของ หุ่นของรอยนี่ยิ่งเฉยๆครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าสวยเลยอะถ้าเทียบกับเจ้าหุ่นไอเนี้ยของรอยเนี้ยค่อนข้างสวยอะอันต่อไปเซตนี้แบบอ่าน่าจะแบบว่าเป็นมินิพลาไม่ไม่ไม่อะไรเนี่ย คือแบบเอาอะไรมาเนี่ย อันต่อไปจะเป็นหุ่นของตัวร้ายของโอเวอร์ลอดนะ คราวนี้เป็นร่างเซนโทรเป็นครึ่งหุ่นยนต์เหรอ อันนี้ยังไม่รู้เลยอะเพราะว่าอันนี้พี่ได้เก็บเซตนี้นะ คือแบบว่าค่อนข้างเท่ด้วยแล้วก็มีปีกด้วยเซนโทรบินได้อะคือแบบว่าคือแบบคิดได้ไงอะผมให้ที่โคตรชอบเลยอะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีกว่าตัวร้ายของ Overlord ตอนแรกเลยอะเซตต่อไปอาจจะเป็นของ Samurai X เป็นเวอร์ชั่นสีฟ้านะ อันนี้เป็น Samurai X เวอร์ชันสีฟ้าที่อ่าปรากฏตัวในภาค สิบหกคริสตัลไลน์เหมือนกัน อันนี้มีการปรับมากขึ้นเลยนะ ผมให้ที่โคตรชอบเลยนะ เพราะว่ามันเทียบกับไอ้ซามูไร ซามูไรธรรมดา ต่อไปนี่อันนี้อะไรอ่ะ ผมไม่รู้นะ อันนี้ผมให้ที่อะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลยอ่ะ ขออภัยด้วย ไปจะเป็นเซตอ่าตัวของน่าจะเป็นคุณธรรมไอเลกาซี่ถ้าจะไม่ผิดเป็นเลกาซี่หรือเปล่าไม่มั่นใจอ่ะ มันเป็นเซตอ่าตัว ที่มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ผมให้ที่เฉยๆแล้วกัน อ่าเซตต่อไปจะเป็นหุ่นอ่ากระดูกเหรอ ในภาคนี้ผมยิ่งก็เฉยๆเหมือนกันนะหุ่นอันเนี้ยของรอยเหมือนกัน อันนี้ไม่ชอบครับ ไม่ชอบเหมือนกันเซตต่อไปคือของรอยอีกรอยหนึ่งแต่ก็ไม่ ไม่ชอบครับ ไม่ชอบเหมือนกันเลย เซตต่อไปจะเป็นเซตของเจนะ อันนี้เนี่ยจะโผล่มาในช่วงในตอนที่หนึ่งนะนั่นคือในภาคมังกรพังงาดเนี่ยก็อันมันโผล่มาแบบแป๊บหนึ่งอ่ะคือแบบว่าผมให้ที่ชอบแล้วกันเพราะว่าเนื่องจากมีดาบใหญ่แล้วก็มีอาวุธที่แบบว่านำกลับมาอีกครั้งคือเป็นปืนสปริงด้วยนะ คือแบบผมค่อนข้างชอบปืนสปริงด้วยนะ เซตต่อไปจะเป็นของเซตของหุ่นของโซล่าหุ่นโซล่านี่ค่อนข้างออกไปทางแบบว่ามีมันมีอยู่หลายร่างนะ ก็คือมีร่างแบบมอเตอร์ไซค์กับอีกร่างหนึ่งคือร่าง ที่มันรวมร่างกับเจ้าเอาลายูเนี่ยมาชอบมาซ่อมให้อ่ะ ผมให้ที่ชอบแล้วกันนะ เพราะว่ายังไม่ถึงกับชอบมากเลยนะ อันต่อไปอันนี้คือการรวมกันนะ อันนี้คือหุ่นของลอยกับอารินน่ะ ก็คือเป็นหุ่นที่แบบนำมาแบบไม่ค่อยแบบเอ่อคือแบบผมให้ที่ชอบแล้วกันไอตัวหุ่นของอารินน่ะ คือแบบมันมีแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับในกันดั้มของลาฟาเทลอ่ะไอ ลาฟาเอลของเจ้าในกันดั้มดับเบิลโออ่ะนึกถึงในของ The Movie เลยอ่ะคล้ายๆคลึงกันเลยอ่ะอันนี้เป็นออกแนวเป็นซามูไรเลยนะ ผมให้ที่แบบว่าชอบแล้วกันนะ ก็เท่ากันเลยนะไอหุ่นนี้พอมารวมร่างกันผมละโคตรชอบมากเลยนะ ชอบเลยอ่ะคือแบบว่าดีเลยอ่ะต่อไปจะเป็นหุ่นของอ่าเบียทริกซ์นะ อันนี้เป็นของตัวร้ายเลย หุ่นเบียทริกซ์นี่คือคือต้องบอกก่อนเลยว่าตอนเห็นน่ะคือหุ่นตัวนี้เนี่ยเอ่อมันมีความสามารถที่แบบว่านะใช้ดาบแบบว่าตัดไอตัวอาวุธของไอมังกรไฟฟ้าได้เลยอ่ะแล้วก็พอมันมีอาวุธปืนทีไรว่านะคือแบบอือหือแบบมันแข็งแกร่งอ่ะผมให้ที่แบบว่าเฉยๆนะเพราะว่าหุ่นเบียทริกนี่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะอันต่อไปจะเป็นหุ่นจากใน ภาคสองนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ผมยิ่งไม่ค่อยชอบเลยนะ อันนี้เพราะมันเล็กเกินไปอ่ะ มันเล็กเกินอ่ะ อันต่อไปจะเป็นเซตของโคนะ เซตโคนี่คือแบบ เอ่อ มันออกแบบแนวคล้ายๆกับหุ่นยนต์แบบแมกมาเลยอ่ะ ให้ที่ชอบเลยนะกันนะ เพราะว่าแบบว่าน่าเก็บเลยอ่ะ คือแบบมันน่าเก็บนะ พวกแบบพอมาซีซั่นภาคสองอ่ะ พอมาในภาคสองเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างเลยนะ ที่แบบว่ามันสามารถเปลี่ยนหุ่นได้สองอย่างก็คือเปลี่ยนได้ทั้งโซล่า เปลี่ยนได้ทั้งนี้ทั้งของไคแล้วก็โคนะ เปลี่ยนได้แบบว่าตามใจเลยนะ ของโซล่า ของโซล่านี่ก็เอาไว้ใช้ที่ชอบแล้วกันเหมือนกัน เพราะว่าตัวหุ่นโซล่ามันก็เหมือนกับอันนี้นะ เพราะว่ามันไม่รู้นะว่าจะมีบทอะไรหรือเปล่าอ่ะในซีรีส์อ่ะ ของไคหรอ ของไคนี่ผมยิ่งแบบว่าให้ที่ชอบเหมือนกันกับตัวของ ของของโซล่าเนี่ย แต่ว่าแต่มันไม่เทียบกับไอเนี้ยมันเป็นบอกว่าตัวใหญ่แบบมากเลยอ่ะ คือชอบเลยนะ อันต่อไปจะเป็นของ ไอตัว อันนี้เลยนะ ของของหมาป่า อันนี้เฉยๆ ผมเฉยๆนะ เพราะว่าซึ่งหุ่นตัวหมาป่าเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ ก็มีแค่นิดเดียวอ่ะ อันต่อไปจะเป็นเซตของอารินนะ ของอารินนี่ผมให้ที่แบบว่าชอบแล้วกัน เพราะว่าคือแบบมันก็ได้นิดเดียวเองอ่ะ มันก็ถ้าเทียบกับไอ้หุ่นพวกนี้นะมันเล็กๆจิ๋วๆอ่ะ อันต่อไปเป็นของลอย อันนี้ของลอยนี่อาจจะมีแบบ อืม ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมดีไซน์ออกมาแบบว่านิดนึงก็ยังไม่ได้โผล่มาด้านหลังนะ แต่ว่าให้ที่ชอบชอบแล้วกันนะ ยังไม่ได้ถึงกับชอบมากแล้วกันนะ อันต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นเซตอ่าตัวของหุ่น ไอตัว หุ่นของ ของไข่อ่ะ อันนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะ ออกดีไซน์เนี่ยออกมาเหมือนคล้ายๆกับคริมสันเลยอ่ะ คริมสันไต้ฝุ่นน่ะ เหมือนเอาออกแบบเดียวมาเลยนะ ผมให้ที่โคตรชอบเลยอ่ะ โอ้โห คือแบบว่านี่คือหุ่นที่แบบว่าที่พี่ชอบนะ ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของจัด Tiermarkr ของ เลโก้ นินจาโก สาหุ่นยนต์ครับ ต้องขอย้ำก่อนนะครับว่าอ่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็นะ ก็ตามแบบว่าตามแบบว่านิสัยหรือว่านิสัยของเราเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผม ถ้าใครมีอะไรข้อใส่ความคิดเห็นอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ น่าอ่านคนผมก็ให้ใจทุกคนนะครับ และขอบคุณผู้ชมที่ตามผมก็อยากให้ผมจัดจัดอันดับอะไรบ้างก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะแบบว่าจัดอันดับมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจัดตามที่แบบว่าอยากจัดแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วย เพื่อหาคลิปใหม่เป็นกำลังใจของคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมว่าผมก็ถ้าเกิดใครอยากจะดู เลโก้ นินจาโก ภาคไทยมังกรพังงาดเนี่ยสามารถรับชมได้ที่ Netflix นะครับ อย่าลืมนะครับไปสนับสนุนของไทยกันเยอะนะครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะได้ดีดู เลโก้ นินจาโก ภาคไทยกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ว่าอยากดู เลโก้ นินจาโก ภาคไทยเก่าๆเนี่ยก็สามารถดูได้ที่เฟซตามนี้เลยนะผม โอเคครับผม มันต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันนะผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคอเริ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าคุยมาซะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีจัดของเล่นด้วยนะ เพราะว่าอะไรน่าเก็บแล้วก็ตำนานนะ ก็ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
And then we jump back to It again. Ninja, Ninja, come on, come on, we gonna do it again.